เฮ้ยไฮทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
ที่บางปูสมุทรปราการ
บางปูสมุทรปราการนะคะ ไปดูกันว่าร้านอาหารที่เรามานี่ชื่อร้านบางปูนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะว้าวเรามาทางเข้าแล้วนะคะ อากาศก็คือร้อนมากๆนะจ๊ะวันนี้แต่ร้านเขาก็คือร่มรื่นอยู่นะทุกคน เดี๋ยวไปดูมุมถ่ายรูปกันด้วยค่ะนี่เราจะมาเป็นร้านอาหารนี้ก่อนนะคะ ติดริมน้ำที่คือดือมากทุกคน นี่ นี่นะคะเพื่อนๆบรรยากาศก็คือแบบนี้ติดริมน้ำสวยมาก สวยสุดๆ นี่น่าจะเป็นจุดแลนด์มาร์คถ่ายรูปตรงนี้ ตรงตอนนี้นะคะ เรากำลังสั่งอาหารกันแล้วทุกคนจะสั่งเป็นเมนูแบบนี้นะคะแล้วคือแบบดีมากอะชาวต่างชาติก็เยอะ วันนี้ถือว่าเป็น one day trip ได้เลยนะคะ ทุกคนเราจะมาแนะนำสถานที่เที่ยว คือมันจะมีหลาย ๆ ร้านติดกันเนาะตาเนาะเป็นร้านอาหาร
ใช่
ร้านกาแฟอะไรแบบเนี้ย แต่ทางเข้ามันจะแบบเชื่อมเชื่อมกัน เดี๋ยวเราจะกินทั้งอาหารแล้วก็กาแฟที่นี่เลยนะจ๊ะ คือมาที่เดียวครบจบ ใหญ่กว้างมากติดแม่น้ำเลิศเมนูแรกของเรามาแล้วนะคะ เป็นแกงป่ากุ้ง
ใช่เขาเพิ่งมาจุดให้เมื่อกี้เลย
เหรอ จุดเตาให้เมื่อกี้ นี่มีกุ้งเน้นๆเออ
น่ากินมากเลย
น่ากินมาก แล้วเหลืออีกอย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอ๋อกินข้าวกัน
อืม
ขอบคุณค่ะบรรยากาศดี ถ้าไม่ร้อน บรรยากาศดีถ้าไม่ร้อนนี่คืออะไร ก็คือไม่ดีใช่ไหม
ดีแบบมีเงื่อนไข
อร่อยครับขอไปลงเสียงก็ปาบังคับไหม ต่อไปเป็นหมูร้องไห้นะคะ
เดี๋ยวชิมดูดิ
เป็นเมนูแนะนำให้เฮียชิมก่อน อืม เป็นไงบ้าง เผ็ดเผ็ด เผ็ดไหมมีรสชาติ
อืม รสชาติผมผมสั่ง
กลมกล่อมใช่
เออ
เดี๋ยวเราบอลองบ้าง เดี๋ยวเราลองบ้างนะคะเพื่อนๆ
ดูหน้าก็โอเคนะ
อืม อืมกินกับข้าวเนาะ อืมแต่ข้าวสวยนะเพื่อนๆ อร่อยนะหวานหวาน ตอนนี้เรากินอิ่มแล้วนะครับกำลังจะมาดู น้ำ บรรยากาศดีมากอะทุกคน เหมือนแบบพัทยาหรืออะไรอย่างนั้นเลยแต่มันเป็นแม่น้ำนะ มีเรือด้วย เรืออยู่กลางแม่น้ำหมด โอ้เรามาตรงนี้ว่า ตอนนี้นะก็จะมาซื้อเค้กกล้วยหอมกันทุกคนเขาบอกว่ามาถึงที่นี่แล้วต้องลองอย่างนี้ น่ากินมากดูดิ เขาบอกมาถึงที่นี่ต้องซื้อกลับบ้านด้วยนะคะดูชิ้นใหญ่ไหมอะดูชิ้นใหญ่นะคะ มีคิวนะคะ มีคิวอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามีอะไรบ้าง ตรงไหนเนาะสั่งตรงไหนเนาะ ทุกคนดูดิอันนี้ก็จะมีแบบ paint paint เซรามิกต่างๆด้วยนะคะ แก้วแมวน่ารัก จริงๆน่ารักมากอะทุกคน น่ารักอะทางเข้านี่ก็น่ารัก น่ารักสุดๆ เราสั่งเป็นชาไทยไปก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะสั่งเป็นเค้กกับทีหลังเนาะ เราได้เป็นชาไทยแล้วนะเดี๋ยวออกมาชิมตรงนี้กัน ตอนที่เรามาจะเป็นวันเสาร์นะเพื่อนๆมันก็เลยจะ นี่น่ารักอะปะ ขอชิม ที่นี่จะไม่ให้หลอดนะคะเพราะว่ารักธรรมชาติเนาะ
แต่โลกร้อน
ลดโลกร้อนอร่อยไหม
อร่อยนะ
อร่อยระหว่างที่เราให้เฮียไปต่อเค้กกล้วยหอมนะคะเราไปเปลี่ยนชุดอีกชุดหนึ่งนะทุกคนดูบริเวณของเขาดีกว้างขวางอะเหมือนอเวนิว
เพราะมากๆ อันนี้เป็นชื่อเล่นจริงๆหรือเป็น nickname
เป็นชื่อเล่นจริงๆค่ะ
โอ้โหชื่อเพราะมาก
ค่ะ สมัยเมื่อสิบห้าสิบหกปีที่แล้วอะค่ะกลุ่มเด็กผู้หญิงห้าคนนะคะจะรวมอยู่ประมาณชั้นมสาม
หอมหอมกล้วย